ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางสู่ ถ้ำยายไอ๋ครับผมกับรถบัส <laughs> ถ้ำยายไอ๋ถ้ำยายไอ๋เป็นสำนักสงฆ์ เป็นสำนักสงฆ์พี่น้องอยู่อำเภอปะทิว อำเภอปะทิว ไปเบิ่งถ้ำน้อยๆเบิ่งเส้นทางเข้าไปเด้อพี่น้องเพิ่นสลับรถน้อยรถตู้รถเก๋งไปได้สบายเดี๋ยวนี้รถบัสใหญ่ รถมาเยี่ยมเบิ่งพี่คนขับเพิ่นขับอยู่ โอ้คนขับ อ่าน้องภู โอ้เด็กรถ <laughs> ดูเส้นทาง ดูจะเข้าไปได้ไหมรถบัสใหญ่ ดูตั้งแต่ทางเข้าตรงนี้แหละ สำนักสงฆ์ถ้ำยายไอ๋เป็น สำนักสงฆ์เล็กๆอยู่ริม อยู่หิมทะเลฝั่งชุมพรเนาะ อยู่ริมทะเลฝั่งชุมพร หนามาย่างเหลนเป็นถ้ำไปเที่ยวถ้ำกันเถอะ อือ ลองดู เส้นทางเป็นถ้ำยายไอ๋เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง อ่าลุ้นช่วยกันลุ้นช่วยกันลุ้น เบิ่งป่าปามป่าอย่างเนี่ยภาคใต้เนาะภาคใต้เพิ่นสิมีต้นปาล์มหลายเนี่ย จักปีหลายสิบปีเลยต้นปาล์มซุมื้อนี้ เก็บกินผลผลิต เศรษฐกิจ หมุนเวียนภาคใต้เศรษฐกิจเพิ่นดีพี่น้อง เงาสะท้อนคน เอ่อคนขับกับเด็กรถอยู่นี่แหละพี่น้องเห็นเงาเงาอยู่นี่เป็นภาพสะท้อนเด้อ อู้ยนะ วิววิวเอ่อวิวไอ้สวนปาล์มของภาคใต้ มึงสิไปได้บ่ โอ้พี่คนขับพี่อุทัยเพิ่นสิเอารถเข้าไปได้บ่เนี่ย รุ่นขนาดนี้นี่ <laughs> รุ่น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  รุ่นรุ่นรุ่น นี่สิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง เนี่ย งาหมอกงาไหม้
On va y aller.
ซุ่มอยู่ข้างหลังก็เว้าแซวซะกันอยู่พี่น้อง ดูดู เส้นทางสู่ถ้ำยายไอ๋ อยู่อำเภอปะทิวพี่น้อง อยู่หิมทะเล เบิ่งดู ฝีมือขนาดเลยพี่คนขับเป็นก็ได้
Ah non, c'est c'est il a scotché dessus les arbres et c'est un galet.
Un galet entouré de racines.
Un camarade appelle Galet. Il doit être mon camarade, ça.
Tu le laisses là, ici, là?
Ça, ça c'est Roche Beaubois.
Un pays appelle Racine.
เออฟังเสียงซุ่มอยู่ในรถกับเว้าแซวซะนะ ฝรั่งเศสนักท่องเที่ยวคนฝรั่งเศสครับ ไก่สิฮอดแล้วเส้นทางมาถ้ำ น่าสนใจนะถ้ำถ้ำถ้ำยายไอ๋ บ่าวเพชรมื้อนี้บ่าวเพชรกินเที่ยวพาพี่น้องมาเอ่อสัมผัสเส้นทางมาสู่ ถ้ำถ้ำเอ่อยายไอ๋ สิไปเที่ยวถ้ำยายไอ๋นานเห็นทางเข้าวัดแล้วพี่น้องสำนักสงฆ์ของเนี่ยเบิ่งเพิ่นสิพี่อุทัยคนพี่คนขับเพิ่นสิ โยกรถจังไดเอารถออกจังไดบัดนี้
ลงก่อนเนาะ
เออ
ใช่กลุ่มเดอะมูน ใช่กลุ่มเดอะมูน
เออเดี๋ยว
Je disais, ouais, les petites marinas, là, tu sais.
แล้วสำนักสงฆ์ถ้ำยายไอ๋ ลงแล้ว ลงแล้ว ใกล้ถ้ำยายไอ๋ก็มีเอ่อนี่แหละพี่น้องโอเค หมู่บ้านชาวประมงโอเคเดี๋ยว คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับลุ้นกันน่าดูเลยมาถ้ำยายไอ๋เนี่ย